องค์การบริหารส่วนตำบลยางเปียง ตำบลยางเปียง อำเภออมก๋อย จังหวัดเชียงใหม่ ตั้งอยู่ในพื้นที่ภูเขาสูงและป่าดงดิบที่อุดมสมบูรณ์ ครอบคลุมพื้นที่กว่า 485.75 ตารางกิโลเมตร ประกอบด้วย 17 หมู่บ้าน มีประชากรทั้งสิ้น 10,221 คน แม้จะมีทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ แต่ชุมชนยังเผชิญปัญหาทางด้านสิ่งแวดล้อม เศรษฐกิจและสังคม เช่น การเสื่อมโทรมของทรัพยากรธรรมชาติ การบุกรุกป่า การเผาป่า ทำให้ค่าฝุ่น PM 2.5 สูงเกินมาตรฐาน รวมถึงการใช้สารเคมีในปริมาณสูง นอกจากนี้ยังมีปัญหาความยากจน ขาดโครงสร้างพื้นฐาน และความเปราะบางทางเศรษฐกิจ ท่ามกลางแรงกดดันจากกระแสโลกาภิวัตน์ จากสถานการณ์ดังกล่าว องค์การบริหารส่วนตำบลยางเปียง ได้ตระหนักถึงความจำเป็นในการพัฒนาแนวทางใหม่ที่ยั่งยืน โดยได้ริเริ่มโครงการนวัตกรรมยางเปียงสีเขียว พลังขับเคลื่อนสู่ตำบลคาร์บอนต่ำอย่างยั่งยืน เพื่อมุ่งลดการปล่อยคาร์บอนจากภาคเกษตรกรรม สร้างชุมชนคาร์บอนต่ำ ฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติ ส่งเสริมเศรษฐกิจสีเขียว และยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน ผ่านกลไกความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐ เอกชน และประชาชนในพื้นที่ ซึ่งมีเป้าหมายหลักของโครงการ สร้างชุมชนคาร์บอนต่ำ ฟื้นฟูป่าไม้และระบบนิเวศอย่างยั่งยืน ยกระดับคุณภาพชีวิตด้านสุขภาพ เศรษฐกิจ และสิ่งแวดล้อม
1. ความสอดคล้องของนวัตกรรมกับปัญหาท้องถิ่นและความยืดหยุ่นต่อการเปลี่ยนแปลง องค์การบริหารส่วนตำบลยางเปียงได้มีการสำรวจและศึกษาสภาพปัญหาท้องถิ่นและสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงในพื้นที่ดังนี้ 1.1 มีการสำรวจและศึกษาสภาพปัญหาแบบมีส่วนร่วม มีการสำรวจพื้นที่ป่าชุมชน มีการสำรวจพื้นที่หมู่บ้านที่ไม่มีไฟฟ้าใช้ มีการสำรวจพื้นที่การจัดทำถังขยะเปียกลดโลกร้อน มีการสำรวจพื้นที่การทำเกษตรภายในตำบล 1.2 นำปัญหามาออกแบบโครงการสอดคล้องกับปัญหาในพื้นที่ นำผลการสำรวจมาออกแบบโครงการนวัตกรรมยางเปียงสีเขียว พลังขับเคลื่อนสู่ตำบลคาร์บอนต่ำอย่างยั่งยืน มีการกำหนดนโยบายยุทธศาสตร์และแผนการพัฒนา และนำไปสู่การแก้ไขปัญหา ด้วยการจัดทำแผนพัฒนาท้องถิ่น และจัดทำข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2567 และจัดทำโครงการเพื่อขอรับการสนับสนุนด้านต่างๆ จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ดังนี้ 1. แผนงานด้านพัฒนาด้านการฟื้นฟูอนุรักษ์ป่าไม้และป่าชุมชนอย่างยั่งยืน 2. แผนงานด้านการส่งเสริมการใช้พลังงานทดแทนจากแสงอาทิตย์ 3. แผนงานด้านการบริหารจัดการขยะในชุมชน 4. แผนการด้านการส่งเสริมระบบเศรษฐกิจสีเขียว เพื่ออนาคตที่ยั่งยืน แนวทางที่ยืดหยุ่น เพื่อรองรับการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลง 1. ตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีระบบเฝ้าระวังและควบคุมไฟป่าที่ทันสมัย นำเทคโนโลยี GIS มาใช้ในการติดตามและควบคุมการเกิดไฟ เพิ่มพื้นที่สีเขียวและดูดซับคาร์บอนได้จริงลด PM 2.5 และผลกระทบจากหมอกควัน 2. ส่งเสริมการใช้พลังงานแสงอาทิตย์ในครัวเรือนและการเกษตรปรับใช้ได้ตามบริบทของพื้นที่ตอบโจทย์การพึ่งพาตนเองและรองรับการเปลี่ยนแปลงด้านพลังงานได้อย่างทันท่วงที 3. ปรับเปลี่ยนแนวคิดการเกษตรให้ตอบรับการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจและสภาพภูมิอากาศเปลี่ยนจากเกษตรเชิงเดี่ยวไปสู่ระบบเกษตรผสมผสานและเกษตรอินทรีย์ 4. มุ่งรณรงค์การคัดแยกขยะตั้งแต่ต้นทางส่งเสริมการทำปุ๋ยหมักจากขยะอินทรีย์ในครัวเรือนและการรีไซเคิลวัสดุเหลือใช้เพื่อรองรับปริมาณขยะที่เพิ่มขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจและวิถีชีวิตที่เปลี่ยนไป 5. ส่งเสริมการใช้สารชีวพันธุ์ลดสารเคมีและเพิ่มความยืดหยุ่นให้เกษตรกรรับมือกับสภาพแวดล้อมและตลาดที่เปลี่ยนแปลงได้อย่างยั่งยืน 2. ความเป็นนวัตกรรมและจุดเด่นนวัตกรรมที่สร้างความแตกต่าง การนำสิ่งใหม่ที่นำมาประยุกต์ใช้กับวิถีชุมชนที่มุ่งแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมและขับเคลื่อนสู่ตำบลคาร์บอนต่ำโดยมีส่วนร่วมของประชาชนและภาคีเครือข่ายดังนี้ 1. ด้านพัฒนาด้านการฟื้นฟูอนุรักษ์ป่าไม้และป่าชุมชนอย่างยั่งยืน 2. ด้านการส่งเสริมการใช้พลังงานทดแทนจากแสงอาทิตย์ 3. ด้านการบริหารจัดการขยะในชุมชน 4. ด้านการส่งเสริมระบบเศรษฐกิจสีเขียวเพื่ออนาคตที่ยั่งยืน 1. ความโดดเด่นของโครงการนวัตกรรมที่สร้างความแตกต่าง บูรณาการ ป่า กับเศรษฐกิจชุมชน อย่างกลมกลืน ผสานการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติเข้ากับการพัฒนาเศรษฐกิจฐานราก โดยส่งเสริมการปลูกพืชเศรษฐกิจที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เชื่อมโยงวัฒนธรรมเทคโนโลยีและภูมิปัญญาท้องถิ่นอย่างไร้รอยต่อ ด้วยการหลอมรวมวิถีชีวิตและวัฒนธรรมท้องถิ่นเข้ากับเทคโนโลยีสมัยใหม่ เช่นระบบภูมิสารสนเทศ GIS เพื่อควบคุมและป้องกันไฟป่าได้อย่างแม่นยำ เปลี่ยนพลังงานแสงอาทิตย์ให้เป็นแสงแห่งความหวัง การติดตั้งระบบพลังงานแสงอาทิตย์ในพื้นที่ห่างไกลที่ไม่มีไฟฟ้าใช้มอบแสงสว่างเปลี่ยนคุณภาพชีวิตของชุมชนให้ดีขึ้น เพิ่มโอกาสทางเศรษฐกิจความปลอดภัยและความเท่าเทียมในการเข้าถึงสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐาน ขับเคลื่อน ชุมชนปลอดขยะ ด้วยพลังแห่งการมีส่วนร่วม สร้างรายได้จากวัสดุรีไซเคิลพร้อมจัดสรรรายได้ส่วนหนึ่งเพื่อช่วยเหลือสังคม การเปลี่ยนผ่านเชิงประวัติศาสตร์จากแดนฝิ่นสู่แหล่งนวัตกรรมเกษตรยั่งยืน จากแดนฝิ่นในอดีตสู่ต้นแบบเกษตรกรรมยั่งยืน ในวันนี้ตำบลยางเปียงได้สร้างการเปลี่ยนผ่านเชิงประวัติศาสตร์อย่างทรงพลังด้วยพลังของชุมชนในการขับเคลื่อนสู่ชุมชนคาร์บอนต่ำลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกคืนความมั่นคงทางอาหารคุณภาพชีวิตและศักดิ์ศรีของผู้คนกลับสู่ท้องถิ่น ส่งเสริมการจัดการป่าชุมชนอย่างเป็นระบบการปฏิบัติการที่ขับเคลื่อนในชุมชนเน้นการร่วมคิดร่วมทำของชุมชนทุกระดับชาวบ้านมีส่วนร่วมตั้งแต่การวางแผนจนถึงการลงมือปฏิบัติและการประเมินผลทำให้เกิดความเป็นเจ้าของร่วมและความยั่งยืนจริงในระยะยาว 3. กระบวนการขับเคลื่อนโครงการนวัตกรรมท้องถิ่น 1. มีการนำฐานข้อมูลประเด็นสถานการณ์มาใช้ในการขับเคลื่อนและพัฒนานวัตกรรม ดังนี้ 1. ฐานข้อมูลเกษตรกรและพื้นที่เพาะปลูก ใช้ในการส่งเสริมการทำเกษตรปลอดสาร โดยเฉพาะการนำสารชีวพันธุ์มาใช้แทนสารเคมีและการปลูกพืชหมุนเวียน 2. ฐานข้อมูลการใช้พลังงานทดแทนนำมาวางแผนจัดทำโครงการด้านพลังงานสะอาด เช่นการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ในชุมชน การจัดตั้งศูนย์เรียนรู้พลังงานแสงอาทิตย์ และการขอรับการสนับสนุนงบประมาณจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง 1.3 ฐานข้อมูลการจัดการขยะนำมาใช้ในการวางแผนส่งเสริมการคัดแยกขยะตั้งแต่ต้นทางในครัวเรือนสร้างกิจกรรมรณรงค์และระบบการจัดเก็บที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมพร้อมทั้งสนับสนุนการรีไซเคิลและการแปรรูปขยะให้เกิดประโยชน์สูงสุด 1.4 ฐานข้อมูลทรัพยากรป่าไม้ใช้เพื่อจัดทำแผนงานฟื้นฟูป่าส่งเสริมการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและขับเคลื่อนเศรษฐกิจสีเขียวด้วยแนวคิดการอยู่ร่วมกับป่าอย่างสมดุลสร้างรายได้จากการใช้ประโยชน์จากป่าอย่างยั่งยืน 2. วิธีการพัฒนาและยกระดับโครงการนวัตกรรมอย่างต่อเนื่อง 1. การมีส่วนร่วมของชุมชนและการระดมความคิดเห็นจำนวน 4 ปี แนวทางยกระดับส่งเสริมการมีส่วนร่วมอย่างต่อเนื่องเช่นการจัดกิจกรรมฝึกอบรมหรือกิจกรรมการให้ความรู้เกี่ยวกับการลดการปล่อยคาร์บอน 2. การใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมในพื้นที่ใช้เวลา 4 ปี 2565 ถึง 2568 วิธีการพัฒนา การนำเทคโนโลยีใหม่ๆ หรือแนวทางที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมาใช้เช่นการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ การทำเกษตรยั่งยืน แนวทางยกระดับพัฒนาและปรับปรุงเทคโนโลยีที่ใช้อยู่เพื่อให้เหมาะสมกับบริบทของชุมชนมากขึ้น 3. การสร้างและพัฒนานโยบายท้องถิ่นที่สนับสนุนนวัตกรรม วิธีการพัฒนา อบต.ยางเปียงออกนโยบายและแผนงานที่สนับสนุนการพัฒนานวัตกรรม แนวทางยกระดับติดตามผลการดำเนินงานของนโยบาย และทำการปรับปรุงนโยบายให้สอดคล้องกับความต้องการของชุมชน 4. การฝึกอบรมและสร้างความตระหนักรู้ให้กับประชาชน วิธีการพัฒนา การจัดกิจกรรมฝึกอบรม หรือให้ความรู้แก่ประชาชนในด้านการใช้พลังงานทดแทน การลดการปล่อยคาร์บอนเพื่อเพิ่มทักษะและความเข้าใจในการดูแลสิ่งแวดล้อม แนวทางยกระดับการสร้างสื่อการเรียนรู้และสร้างเครือข่ายการเรียนรู้ในชุมชน 3. มีการวางแนวทางและวิธีการติดตามและประเมินผลพัฒนาการของโครงการนวัตกรรมท้องถิ่นอย่างต่อเนื่อง 1. การประเมินผลต้นน้ำ วิธีการติดตามและประเมินผล ประชุมเพื่อกำหนดแนวทางในการประเมินผลที่เกิดขึ้น มีข้อมูลที่ชัดเจนเกี่ยวกับโครงสร้างพื้นฐานทรัพยากรธรรมชาติและสภาพสิ่งแวดล้อมในพื้นที่ ซึ่งทำให้สามารถระบุปัญหาต่างๆ ได้อย่างแม่นยำ แนวทางการพัฒนา การอัปเดตข้อมูลให้เป็นปัจจุบันเพื่อสะท้อนสภาพความเป็นจริงในพื้นที่ และนำข้อมูลเหล่านี้มาวางแผนพัฒนาโครงการในระยะถัดไป 2. การประเมินผลกลางน้ำ วิธีการติดตามและประเมินผล การติดตามและประเมินผลการดำเนินโครงการเป็นระยะระยะ พร้อมทั้งการปรับแก้ไข หรือพัฒนาโครงการระหว่างการดำเนินงาน ผลที่เกิดขึ้น โครงการที่ดำเนินการมีความคืบหน้าที่สามารถทำได้จริง พร้อมทั้งการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการพัฒนาโครงการ ซึ่งทำให้มีความยั่งยืนและมีประสิทธิภาพมากขึ้น แนวทางการพัฒนา การวางแผนติดตามโครงการอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้สามารถประเมินผลได้อย่างครบถ้วนและตรงเวลารวมถึงการปรับแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นทันที 3. การประเมินผลปลายน้ำ การประชุมสรุปผลการดำเนินงานและถอดบทเรียนจากโครงการ พร้อมทั้งการประเมินความพึงพอใจของประชาชนที่มีส่วนร่วมในโครงการยางเปียงสีเขียว ผ่านระบบออนไลน์ Google Forms ผลที่เกิดขึ้น ประชาชนมีความพึงพอใจสูงถึง96.06% จากการมีส่วนร่วมในโครงการนี้ 4. มีกระบวนการมีส่วนร่วมของชุมชนและภาคีเครือข่ายในการขับเคลื่อนโครงการนวัตกรรม 1. คณะกรรมการป่าชุมชน 2. อาสาสมัครป้องกันไฟป่า 3. คณะทำงานพลังงานแสงอาทิตย์ 4. คณะทำงานจัดการขยะเพื่อลดโลกร้อน 5. มูลนิธิเจริญโภคภัณฑ์พัฒนาชีวิตชนบท 6 ศูนย์เรียนรู้สวนป่าสหายมิตร 7 เครือข่ายลุ่มน้ำแม่หาด 8 เครือข่ายลุ่มน้ำขุนแม่หาด 9. สำนักงานบริหารกองทุนเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงานกระทรวงพลังงาน 4. ผลกระทบของโครงการนวัตกรรมท้องถิ่น ผลกระทบที่เกิดขึ้นเป็นไปตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ดังนี้ ความสำเร็จตามแผนงานด้านการฟื้นฟูอนุรักษ์ป่าไม้และป่าชุมชนอย่างยั่งยืน 1. โครงการที่ขออนุมัติทั้งหมด 9 โครงการดำเนินการทั้งหมด 9 โครงการคิดเป็น 100% งบประมาณ 180,000 มีการเบิกจ่าย 175,000 บาท คิดเป็น97.22% 2. พื้นที่ป่าชุมชนเพิ่มขึ้นกว่า 100 ไร่ 3. มีการพัฒนาพื้นที่ป่าชุมชนนำร่องในการบริหารป่าชุมชนในระดับตำบลจำนวน 3 หมู่บ้าน 4. นำระบบ GIS ไปใช้ในการควบคุมไฟป่าทั้ง 17 หมู่บ้าน 5 จุดฮอตสปอตในปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ลดลงพบ 116 จุด 6 มีกิจกรรมการปลูกป่าเพิ่มขึ้นจำนวน 6,000 ต้น เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียว 7 ผู้เข้าร่วมโครงการบวชป่าเพิ่มขึ้นจำนวน 210 คน 8 ผู้เข้าร่วมโครงการอวยพรป่าสมานฉันท์จำนวน 191 คน 9 ส่งเสริมการปลูกกาแฟในป่าชุมชนจำนวน 8,100 ต้น 2. ตามแผนงานโครงการด้านการส่งเสริมการใช้พลังงานทดแทนจากแสงอาทิตย์ โครงการที่ขออนุมัติ 9 โครงการดำเนินการทั้งหมด 9 โครงการคิดเป็นร้อยละ 100% งบประมาณ 15,116,120 บาท มีการเบิกจ่าย 15,114,120 บาท คิดเป็นร้อยละ 99.98% 2. ประชาชนที่ได้รับผลประโยชน์โดยตรง 10,221 คนจาก 7,207 ครัวเรือน ในการมีไฟส่องสว่างจากพลังงานแสงอาทิตย์ 3. เกษตรกรมีน้ำสำหรับการเกษตรจากพลังงานแสงอาทิตย์เพื่อการเกษตรกรรมและประปาหมู่บ้านจำนวน 1,000 ครัวเรือน 4. ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากสำนักงานบริหารกองทุนเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงานกระทรวงพลังงานจำนวน 2 ระบบ 1. ระบบผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ในพื้นที่สายส่งเข้าไม่ถึง off grid หมู่ 8 บ้านโป่งงบประมาณ 5 ล้านบาท สามารถลดการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกคิดเป็นปริมาณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ 5,592.15 กิโลคาร์บอนต่อปี 2. ระบบผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ในพื้นที่สายส่งเข้าไม่ถึง off grid หมู่ 11 บ้านปิตุคีงบประมาณ 9,725,000 บาท สามารถลดการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกคิดเป็นปริมาณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ 9,320.26 กิโลคาร์บอนต่อปี 3. ความสำเร็จตามแผนงานโครงการด้านการบริหารจัดการขยะในชุมชน 1. โครงการที่ขออนุมัติ 3 โครงการดำเนินการทั้งหมด 3 โครงการคิดเป็น 100% งบประมาณ 20,000 บาท มีการเบิกจ่าย 20,000 บาทคิดเป็น 100% 2. จำนวนหมู่บ้านมีการจัดทำขยะเปียก 100% จำนวน 2,727 ครัวเรือน 3. จัดกิจกรรมขยะแลกไข่ผู้เข้าร่วมโครงการเป็นไปตามเป้าหมายจำนวน 50 ครัวเรือน 4. ประชาชนมีความรู้ความเข้าเกี่ยวกับการทำปุ๋ยอินทรีย์จากเศษอาหาร 50 ครัวเรือน 4. ความสำเร็จตามแผนงานโครงการด้านการส่งเสริมระบบเศรษฐกิจสีเขียวเพื่ออนาคตที่ยั่งยืน 1. โครงการที่ขออนุมัติ 8 โครงการดำเนินการทั้งหมด 8 โครงการคิดเป็น 100% งบประมาณ 20,000 บาท มีการเบิกจ่าย 20,000 บาทคิดเป็น 100% 2. สารพิษในเลือดของเกษตรกรลดลงอยู่ในระดับปลอดภัยจาก 10% เป็น 26.07% จากการเจาะเลือดเกษตรกร 3,643 ราย 3. พัฒนาแหล่งเรียนรู้เกษตรปลอดสารพิษ 2 แห่งและขยายผลสู่แหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงอีก 1 แห่ง 4. ส่งเสริมการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนและมลพิษให้แก่ประชาชนทั่วไปจำนวน 200 คนและศูนย์พัฒนาเด็กเล็กจำนวน 8 แห่ง 5. อบรมให้ความรู้การใช้สารชีวพันธุ์น้ำหมักจุลินทรีย์ในภาคการเกษตรจำนวน 17 กลุ่มกลุ่มนักเรียนจำนวน 2 กลุ่ม ผลกระทบเชิงการเปลี่ยนแปลงที่มีต่อประชาชนในท้องถิ่น ดังนี้ ด้านการฟื้นฟูอนุรักษ์ป่าไม้และป่าชุมชนอย่างยั่งยืน 1. จุดฮอตสปอตจากไฟป่าลดลงจากปี 2566 จำนวน 116 จุดแสดงถึงการควบคุมไฟป่าที่มีประสิทธิภาพ 2. การขยายพื้นที่เพาะปลูกกาแฟในป่าชุมชนเพิ่มขึ้นจาก 2 หมู่บ้านเป็น 3 หมู่บ้าน 3. จำนวนพื้นที่ป่าชุมชนเพิ่มขึ้นกว่า 100 ไร่ เกินเป้าหมาย 50 ไร่ 4. ชาวบ้านเกิดความรู้สึกเป็นเจ้าของพื้นที่ป่าชุมชน โดยแสดงออกผ่านกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์เช่น บวชป่า และอวยพรป่า ซึ่งมีผู้เข้าร่วมเพิ่มขึ้น 5. ทัศนคติของชุมชนเปลี่ยนไปจากการเผาป่าเป็นการอนุรักษ์ดูแลและใช้ประโยชน์อย่างยั่งยืน 6. ได้รับการสนับสนุนจากมูลนิธิเจริญโภคภัณฑ์พัฒนาชีวิตชนบทส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการขับเคลื่อนในการดูแลป่าไม้ 7. เกิดชุมชนต้นแบบการพัฒนาชุมชนพื้นที่สูงคาร์บอนต่ำและยั่งยืน บ้านห้วยปู 8. เกิดชุมชนต้นแบบหมู่บ้านปลอดการเผาประจำปี 2567 จำนวน 2 หมู่บ้านบ้านห้วยปูบ้านปิตุคี 9. เกิดป่าชุมชนต้นแบบนำร่อง 15 แห่งทั่วประเทศเกิดการพัฒนาผลิตภัณฑ์มะขามป้อมจากป่าชุมชนบ้านยางเปียงหมู่ 2 ตำบลยางเปียง ซึ่งสร้างงานสร้างรายได้ให้แก่ชุมชนจากการอนุรักษ์ป่าชุมชน การส่งเสริมการใช้พลังงานทดแทนจากแสงอาทิตย์ 1. การให้บริการพลังงานแสงอาทิตย์แก่ชุมชนทำให้ลดภาระค่าไฟในพื้นที่สาธารณะและลดค่าใช้จ่ายด้านพลังงานให้แก่ชุมชน
สวัสดีเจ้า ข้าเจ้านางสุพนีฝ่ายนันตาผู้ใหญ่บ้านหมู่8บ้านโป่งตำบลยางเปียงเจ้า วันนี้มาที่บ้านเหล่าปะทูซึ่งเป็นยอความรับผิดชอบของบ้านโป่งหมู่8นะเจ้า ก็ได้รับการสนับสนุนจากอบตนะเจ้า ในโครงการโซลาร์เซลล์จากกระทรวงพลังงานที่มีมูลค่าอยู่4 ล้าน 9นะเจ้า หลังจากที่ได้รับเงินสนับสนุนจากอบตมานี่ก็ทำให้ชาวบ้านมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะเจ้า แล้วก็จากที่ว่าต้องมาเอาฟืนมาเป็นเชื้อเพลิง ก็ได้ใช้เป็นโซลาร์เซลล์เสียบปลั๊กแล้วก็ทำให้หุงอาหารและใช้เวลารวดเร็ว แล้วก็ลดภาวะโลกร้อนตัวนะเจ้า ขอขอบคุณทางอบตนักๆเลยเจ้า ขอบคุณเจ้า
ขอขอบคุณอบต.ยางเปียงนะคะ ที่ให้ใช้ไฟฟ้าแก่พวกเราได้เรียนหนังสือค่ะ
2. ลดการตัดต้นไม้ในพื้นที่เพื่อนำมาทำเชื้อเพลิงในการให้แสงสว่างและการหุงต้มของประชาชน ด้านการบริหารจัดการขยะในชุมชน 1. พฤติกรรมของประชาชนด้านจัดการขยะดีขึ้นทำให้ปริมาณขยะในชุมชนลดลง
ที่ยางเปียงขยะไม่ใช่แค่ของเสีย แต่คือโอกาสในการแบ่งปัน อบต.ยางเปียงได้จัดโครงการขยะแลกไข่ โดยนำขยะรีไซเคิลมาแลกไข่ ซึ่งรายได้จากการขายขยะนะครับก็จะนำกลับไปช่วยเหลือสังคมในพื้นที่ โดยการแจกไข่ให้กับผู้มีรายได้น้อย และแพมเพิร์สสำหรับผู้ป่วยติดเตียง และผู้สูงอายุ โครงการเล็กๆ ที่เปลี่ยนขยะให้เป็นพลังของชุมชน ขยะแลกไข่เติมใจให้กับชุมชน
ผู้ยากไร้ได้รับการช่วยเหลือทั้งหมด 50 ราย ผู้พิการได้รับการช่วยเหลือทั้งหมด 20 ราย ปริมาณการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากปริมาณขยะรีไซเคิลคิดเป็น 32,275.00 กิโลกรัมคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า สามารถควบคุมการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้านการส่งเสริมระบบเศรษฐกิจสีเขียว เพื่ออนาคตที่ยั่งยืน 1. รายได้ของกลุ่มอาชีพที่ได้รับการส่งเสริมและสนับสนุนสารชีวพันธุ์นำหมัก ชีวภาพปอเทืองปุ๋ยอินทรีย์เพื่อลดต้นทุนการผลิตเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง 2. เกิดการเรียนรู้ของเด็กและเยาวชนประชาชนทั่วไป ทั้งด้านเกษตรปลอดสารพิษและเศรษฐกิจพอเพียง 3. เกิดธนาคารเม็ดพันธุ์พืชชุมชนเพื่อเก็บแลกเปลี่ยนและขยายเมล็ดพันธุ์พืชสู่เกษตรกรในชุมชนในศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง 4. เกิดเครือข่ายชุมชนพันธมิตรใหม่ เช่นกลุ่มแปรรูปกาแฟกลุ่มอนุรักษ์ป่าและเครือข่ายศูนย์พัฒนาเด็กเล็กด้านสิ่งแวดล้อม
ก็พื้นที่ที่มาตรวจก็คือเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์หนองสลาดทางกลุ่มก็มีการรับรองในพื้นที่ส่วนหนึ่งที่เป็นเกษตรอินทรีย์ที่เรารับรองมาตรฐานค่ะ
เกษตรอินทรีย์หนองสลาบได้รับมาตรฐานออร์แกนิกไทยแลนด์และกำลังพัฒนาสู่มาตรฐานสากล ซึ่งสร้างรายได้สร้างอาชีพให้คนในชุมชนได้เป็นอย่างดีค่ะ
ทางสวนสามิตรนะคะ จะมีการปลูกพืชหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ กาแฟแล้วก็พริกไทยค่ะ และเราได้รับรางวัลต่างๆ มากมายนะคะ รางวัลเกษตรกรดีเด่นสาขาสวนป่าระดับภาคเหนือค่ะ ส่วนคุณแม่บุญตานะคะ รางวัลประกาศนียบัตรเหรียญทองแดงของการประกวดสุดยอดกาแฟด้วยคะแนนชิม 81 คะแนนค่ะ นอกจากนี้นะคะ ดิฉันยังเป็นประธานเกษตรกรแบ่งปันขององค์การบริหารส่วนตำบลยางเปียง ซึ่งปัจจุบันมีสมาชิกกลุ่มอยู่ 17 กลุ่มค่ะ มีการแบ่งปันเมล็ดพันธุ์พืช เพื่อแจกจ่ายให้กับสมาชิกกลุ่ม เพื่อสร้างความมั่นคงและสร้างความยั่งยืนทางด้านอาหาร และขอขอบคุณทางองค์การบริหารส่วนตำบลยางเปียง ที่ได้ถ่ายทอดองค์ความรู้และสนับสนุน สารชีวพันธุ์ เช่น เชื้อไตรโคเดอร์มา เชื้อบิวเวอเรีย เมล็ดปอเทือง น้ำหมักชีวภาพให้กับกลุ่มนะคะ ขอขอบคุณค่ะ
การประเมินความพึงพอใจของประชากรที่มีส่วนร่วมต่อโครงการนวัตกรรมท้องถิ่นคิดเป็นร้อยละ 96.06 5 ความยั่งยืนและการขยายผลของโครงการนวัตกรรมท้องถิ่น 1. มีการถอดบทเรียนโครงการนวัตกรรมเป็นชุดความรู้ 2. โครงการนวัตกรรมจำแนกตามเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน SDGs ขององค์การสหประชาชาติ เป้าหมายที่ 6 สร้างหลักประกันว่าจะมีการจัดให้มีน้ำและสุขอนามัยสำหรับทุกคน เป้าหมายที่ 12 สร้างหลักประกันให้มีรูปแบบการผลิตและการบริโภคที่ยั่งยืน เป้าหมายที่ 13 รับมือกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ เป้าหมายที่ 15 ปกป้องฟื้นฟูและสนับสนุนการใช้ระบบนิเวศอย่างยั่งยืนและความหลากหลาย 3. มีกลไกขับเคลื่อนและต่อยอดโครงการนวัตกรรมดังนี้ 1. คณะทำงานพัฒนานวัตกรรมท้องถิ่น 2. หน่วยปฏิบัติการพลังงานทดแทนและสิ่งแวดล้อม 3. คณะทำงานพัฒนาการเกษตรปลอดสารเพื่อลดมลพิษ 4. คณะกรรมการศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีตำบลยางเปียง 5. คณะทำงานพัฒนาป่าชุมชนอาสาสมัครป้องกันไฟป่าจิตอาสาตำบลยางเปียง 4. กลไก การขับเคลื่อนและการประสานงานดังนี้ 1. การประชุมและเวทีแลกเปลี่ยนความคิดเห็น 2. การใช้เทคโนโลยีในการประสานงาน 3. การฝึกอบรมและการสร้างความรู้ 4. การจัดทำรายงานผลการดำเนินงาน การขยายผลโครงการนวัตกรรม 1. ขยายการใช้พลังงานทดแทนในพื้นที่อื่น ทั้งภาคการเกษตรและที่สาธารณภัยในตำบลยางเปียง 2. ขยายพื้นที่การส่งเสริมการทำเกษตรกรรมยั่งยืนในพื้นที่ในตำบลยางเปียงให้ครอบคลุมทุกหมู่บ้าน 3. ขยายโครงการคัดแยกขยะต้นทางไปยังหน่วยงานอื่น ๆ และขยายผลธนาคารขยะไปบ้านยางเปียงหมู่ที่ 2 4. ขยายผลการส่งเสริมการอนุรักษ์ป่าไม้ และการฟื้นฟูพื้นที่สีเขียวในพื้นที่ตำบลยางเปียงให้ครอบคลุมทุกหมู่บ้าน และขยายผลไปยังพื้นที่อื่น 5. ขยายผลการเป็นต้นแบบให้แก่ท้องถิ่นอื่น การจัดการป่าชุมชนที่ยั่งยืนขยายเครือข่ายทั้งในและนอกสถานที่
เป็นนวัตกรรมท้องถิ่นที่สะท้อนความท้าทายอันยิ่งใหญ่ของชุมชนบนดอย ที่ลุกขึ้นเปลี่ยนปัญหาไฟป่าหมอกควันและความยากจน ให้กลายเป็นพลังสร้างการเปลี่ยนแปลงด้วยระบบโซลาร์เซลล์ เกษตรปลอดสาร การจัดการขยะและการฟื้นฟูป่าชุมชน โดยใช้เทคโนโลยีควบคู่กับภูมิปัญญาท้องถิ่น พิสูจน์ได้ว่าความยั่งยืนไม่ใช่แค่ฝัน แต่เกิดขึ้นจริงได้ด้วยมือของคนในชุมชน